ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนารดานะคะ ชื่อเล่นชื่อดีค่ะ เป็นผู้เชื่อใหม่ยังไม่ถึงปีนะคะ ก็ มีประสบการณ์การอวยพรของพระเจ้า คือเราต้องการการอวยพรเรื่องการเงิน ตอนที่เรามีการเงินที่เริ่ม เริ่มจะตึง เราก็อธิษฐาน ด้วยความเชื่อและวางใจ ว่าพระเจ้าไม่เคยมาสายถ้าเราสัตย์ซื่อในการถวายสิบลดกับพระองค์ เราก็รอมาเรื่อยๆ จนถึง วันที่เราจะต้องจ่าย เงินก้อนนี้จริงๆ ด้วยความที่เรายัง จะยังใหม่กับการอวยพรของพระเจ้า ทั้งๆที่เราบอกตัวเองว่าเราเชื่อและวางใจในพระเจ้า แต่ เราก็ยังอดไม่ได้ที่จะมีแผนสำรอง เผื่อไว้ว่าถ้า ถึงกำหนดที่เราจะต้องจ่ายจริงๆ ถ้าเราไม่มีเงินจ่าย หรือจ่ายช้า เราจะทำให้พระเจ้าเสียเกียรติ เพราะว่าเราเข้ามาเชื่อพระเจ้าชีวิตเราจะต้องสูงขึ้นทางเดียว ดังนั้นเราจึง ด้วยคิดเองอะนะคะว่า เราเตรียมแผนสองไว้ก่อนดีกว่า แต่ที่ไอ้ที่คิดไว้มันผิดค่ะ เพียงวันเดียวเท่านั้นวันรุ่งขึ้น ลูกชาย ซึ่งเราอธิษฐานร่วมกันนะคะ เรื่องเรื่องเงิน เพราะเรามีภาระ ร่วมกัน ลูกชายกลับไป ที่ทำงาน เขาก็ โทรกลับมาว่า พระเจ้าอวยพรแล้ว พระเจ้าไม่เคยมาสายจริงๆแม่ เงินโบนัสที่คิดไม่เคยคิดว่าจะได้ตรงเวลา เพราะทุกครั้งมันไม่เคยตรงเวลาเลย แต่ครั้งนี้มันง่ายกว่าที่คิด แล้วก็ไม่คิดหรือว่าจะได้เงินก้อนนี้มาเพื่อใช้จ่าย ทันเวลาตอนนี้เลย เขามั่นใจว่า อันนี้เป็นการอวยพรมาจากพระเจ้าจริงๆ เป็นการตอบ คำอธิษฐานของเราจริงๆ ว่าพระเจ้าไม่เคยมาสาย ถ้าเราเชื่อและวางใจ แล้วก็สัตย์ซื่อกับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ